ทีมงานสภาและไตสงขลาครับเราลงพื้นที่ไปติดตามเหตุการณ์อุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกปลาพลิกคว่ำหงายท้องอยู่กลางถนนสายเอเชีย เส้นทางฝั่งขาออกจากจังหวัดสงขลามุ่งหน้าไปจังหวัดพัทลุง หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลคูหาใต้ ตรงนั้นนี่พื้นที่บ้านควนนายพันหมู่เก้าตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเหตุเกิดเมื่อช่วงตีห้าหัวรุ่งวันนี้ครับและก็เทกระจาดปลาน้ำหนักประมาณสองตันกระจายเกลื่อนเต็มถนนพร้อมกับลังใส่ปลาที่ตกอยู่บนถนนและก็ทำให้กีดขวางการจราจรเนื่องจากสภาพรถกระบะที่พลิกคว่ำหงายท้องขวางถนนอยู่นะครับรวมทั้งปลาจำนวนมากนับพันๆตัวที่อยู่บนถนนแต่รถก็ยังสามารถวิ่งผ่านจุดเกิดเหตุได้นะครับโดยเบี่ยงไปใช้ไหลทางริมถนนด้านซ้ายและก็ไม่มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนจากรถที่วิ่งตามหลังมานะครับส่วนคนขับรถคันนี้ชื่อนายประเสริฐนินเพชรอายุห้าสิบสี่ปีปลอดภัยครับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดขณะเกิดเหตุทั้งตำรวจสภ.รัตภูมิและก็ตำรวจทางหลวงรวมทั้งหน่วยกู้ภัยเอเชียต้องลงไปช่วยอำนวยความสะดวกการจราจรส่งสัญญาณให้รถวิ่งที่วิ่งตามมานะครับทราบว่ามันมีอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้าป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนจากการสอบถามนายประเสริฐคนขับรถบรรทุกปลาคันนี้นะครับบอกว่าขณะเกิดเหตุขนปลามาจากแพปลาที่จังหวัดปัตตานีเพื่อไปส่งที่ตลาดแม่ขลีจังหวัดพัทลุงนะครับแต่เมื่อมาถึงมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยครับยางล้อหลังด้านขวาเกิดระเบิดจนล้อหลุดและรถพลิกคว่ำหงายท้องทันทีครับเทกระจาดปลาที่อยู่ในลังเต็มถนนเลยครับแต่ว่าโชคดีนะครับที่ตนเองนั้นปลอดภัย
จากที่ไหนยังไงครับพี่
จากปัตตานี
อาจจะไปไหนครับ
ไปเมกรี
ไปไม่ขีอ่า ที่พลิกคว่ำนี่ใส่อะไรพี่
ยางระเบิดตึงล้อหลุด
ยางระเบิดล้อหลุดล้อไหนครับพี่
ต่อข้างขวา
ครับพี่ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่เป็นไร
มาคนเดียว
ครับ
เทกระจัด
ประจานเลยติด
ทั้งรถ
ทางรถเลย
หลังเกิดเหตุนะครับทางเจ้าของปลาได้ระดมคนงานมาช่วยกันเก็บปลาที่กระจายเกลื่อนเต็มถนนซึ่งมีทั้งปลาทูปลาทูแขกปลาโอและก็ปลาแป้นครับใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงจึงเก็บปลาใส่ลังจนหมดนะครับมูลค่าปลาทั้งหมดนะครับก็ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับแล้วก็เปิดถนนให้รถวิ่งได้ตามปกติส่วนรถกระบะบรรทุกปลาคันนี้ครับก็ยกใส่รถสไลด์นำไปซ่อมต่อไป คนงานที่มาช่วยเก็บปลาบอกว่าครั้งนี้โชคดีมากครับที่รถกระบะบรรทุกปลามาพลิกคว่ำตรงจุดที่ไม่ค่อยมีคนครับและก็ยังมืดอยู่และก็อยู่หน้าเทศบาลตำบลคูหาใต้ด้วยครับทำให้ปลายังอยู่ครบและเก็บได้เกือบทั้งหมดรวมทั้งชาวบ้านแถวนี้ก็ใจดีครับมาช่วยโบกรถมาช่วยเก็บให้นะครับเพราะที่ผ่านมาครับเคยเกิดอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกปลาพลิกคว่ำมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับในจุดที่อยู่ใกล้กับชุมชนครับปรากฏว่ามีชาวบ้านไม่รู้มาจากไหนครับมาเก็บ มาช่วยเก็บปลานะครับแต่ว่าไม่ใช่เก็บให้เจ้าของหรอกครับเก็บใส่ถุงกลับบ้านนะครับจนเกือบเกลี้ยงเลยครับจนเจ้าของเนี่ยถึงขั้นแจ้งความมาแล้วนะครับไปฟังครับ
อันนี้เคยเจอปัญหาที่รถปลาพลิกคว่ำแล้วก็มีชาวบ้านมาเก็บอะไรไหมพี่
มีค่ะ มีค่ะ
ครับ อ่า แต่ครั้งนี้เป็นไง
แต่ว่าครั้งนี้นะไม่มีค่ะ
อ๋อครั้งนี้โชคดีไม่มีนะ
ค่ะโชคดีโชคดี
เพราะเพราะอะไรครับพี่
เพราะตรงนี้มันอาจจะเป็นหน้าเทศบาลด้วยแหละ
ครับ
เพราะเมื่อก่อนปลามันตกลงไปในแบบ
ไม่คนคนที่นี่
ตรงนี้มันไม่ค่อยมีคนด้วย
ครับ
คนที่นี่ก็ดี
ข้างตรงนี้คนใจดีด้วยตรงนี้
ตอนนี้คนใจดีด้วยนะพี่นะ
ใช่เดี๋ยวถ้าถูกตรงอื่นก็หมดแล้วป่านนี้
แต่ อ๋อแต่ถ้าตรงอื่นนี่เคยโดนมาแล้วใช่ไหม
ใช่
หมดเลย
หมดเลย
เออ
ที่นี่ใจดีแต่เนี้ยโซนเนี้ย
ครับ
โซนเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหาผู้คนอ่ะ
ครับ
ใจดีเขาช่วยโบกรถโบกอะไรให้
ครับแต่ถ้าเหมือนว่าถ้าเปิดไป ที่ที่คนเยอะๆนี่หมดใช่ไหมพี่
ครับ
ไม่เหลือ
เราเหนื่อยไม่เหนื่อยไงเราไม่ต้องเก็บเลย
อ๋อก็เก็บกลับไปให้
ครับ เราไม่ต้องเก็บ
คือถ้าเจอสภาพนี้ถ้าที่อื่นถ้าที่มีคนนี่หมดเลยใช่ไหม ไอ้นี่ดีไม่ไม่มีทักตัวนึงที่หาย
ครับที่นี่คนเขามีน้ำใจคนแบบนี้
ครับ ก็มาช่วยโบกรถโบกอะไรใช่ไหมพี่อ่า
ครับ
คือถ้าที่อื่นนี่ไม่เหลือแล้วใช่ไหมแบบนี้
อ่าที่อื่นนะ
ภายในหนึ่งชั่วโมงน่าจะเรียบ
ครับพอดีมันมืดอ่ะ
ครับ
นี่ครับถ้าไปพบอุบัติเหตุรถบรรทุกปลาหรือว่ารถบรรทุกอะไรก็แล้วแต่ครับอย่าไปซ้ำเติมโดยการเก็บกลับบ้านนะครับถ้าเจ้าของเขาไม่อนุญาตนี่เพราะเจ้าของเขาก็เดือดร้อนอยู่แล้วทางที่ดีเข้าไปช่วยจะดีกว่านะครับเป็นภาพที่สวยงามและเจ้าของจะได้สบายใจครับอย่างน้อยๆก็ไม่ได้เดือดร้อนมากไปกว่านี้นะครับจริงๆแล้วคนไทยนี่ใจดีนะครับแต่ว่าบางทีเห็นแล้วก็อยากได้ อย่าดีกว่าครับถ้าเขาแจ้งความนี่คุกนะครับ ไปดูภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งนี้ทั้งหมดเต็มๆกันเลยครับ
ไม่ได้จับเลยเหรอ แต่จริงนั่งอยู่บนรถเรานู่น ไม่ได้จับ
เป่านะป่าตู้นะป่าตู้ ตัวดำดำนี่เป่าตัวดำดำ ป่าตู้ไปดูแยกนะป่าตู้อัน
เอาโลกมันพูดตรง มันปลา มันกลางคืนแต่ว่าปลาควัน คิดว่า ว่าถ้ายังเอาแล้วแจ้งนายตัวเดียว ไม่ตัดบุกพ้น
นั่นแหละแต่ว่า
แยกเด็กเราแยกเป้ในป่า ก็ไปเลือกซึ่งมันไม่นี่
นี่ก็มีไม้อะประกันสินค้าได้แบบนี้ ไฟอะเสียทะเลาะกันนี่ช่วยเหลือ แม่อะยังให้มั่งเมียนเล่นมัน
เรียบร้อย